ครับร้านอีรักพีช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับหมียังไม่ได้หายไปไหนนะ แต่คือตอนนี้คอนเทนต์คอนเทนต์ Metal Slug หมีไม่มีอะไรต้องทำแล้วจริงๆหมีทำไปหมดแล้วอะ นี่กำลังคิดอยู่ว่าเออหมีอาจจะไปแล้วเลยเลยดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวขอลองทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วกันลองลองพยายามหาก่อนแต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์แทบจะไม่เหลือแล้วนะ เอ่อวันนี้ขอมาพูดถึงปืน Dark Slayer นะครับ แล้วก็มี Awake ของปืน Dark Slayer นะครับ ว่าจะต้องใช้เพชรแดงแล้วก็เงินบาทประมาณเท่าไหร่นะครับอ๋ออันนี้เครดิตจากคุณกำนังนกด้วยนะในในบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็จากบางท่านที่เขาทำนะ อันนี้ลองไปสอบถามดูก็ปรากฏว่าเป็นราคาประมาณใกล้เคียงกันแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะทำปืน Dark Slayer อันดับแรกคือต้องมีค่าชื่อเสียงเลเวลสิบก่อนนะครับ ต้องต้องเติมเงินให้ค่าชื่อเสียงเลเวลสิบก่อนนะ แต่หมีไม่ถึงก็ปึไอ มันก็เลยยังไม่ขึ้นนะ มันต้องเลเวลสิบก่อนนะครับ จะให้มาเติมหมีก็คงขี้เกียจแล้วอะ อ่ะหลังจากที่เออเราเลเวลสิบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตู้ของปืน Dark Slayer ให้เพื่อนๆเปิดเอาปืนก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเปิดตู้ตรงนี้ต่อเลยครับ แต่ว่าเป็นในส่วนหาชิ้นส่วน Awaken นะครับ อ่ะคำถามก็คือปืน Awaken ใช้งบเท่าไหร่นะครับ ปืน Dark Slayer เนี่ย ก็อันนี้นะเพชรแดงใช้อยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น เพชรแดงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเอออยากจะสนับสนุนเกม Metal Slug อย่างเป็นทางการก็สามารถจัดได้เลยนะครับ ปืน เออมีปืนนี้บอกจริงนะดวลเดือดแทบจะ win เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไปหมวดดวล guild war หรือว่าไปลงบอสลงอะไรสบายหมดเลยครับ ก็สำหรับคนที่ชอบใน Metal Slug ก็สามารถจัดได้นะครับ ราคาเพชรแดงอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันถึง เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นราคาเงินบาทเนี่ยที่มีถามมานะ เขาบอกบอกว่า สองหมื่นห้าพันถึง สามหมื่น นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูได้เลยแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะจัดดีหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดใครกะเล่น Metal Slug Awakening ยาวๆก็จัดไปได้เลยครับ ก็ถ้าเงินเหลือๆนะ ก็เป็นการสนับสนุนเกมทำให้เกมอยู่ยาวด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้หมีก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> เพื่อนๆบอกอะไรว่าสั้นนิดเดียวเองใช่ปะก็มันมีแค่นี้จริงๆ เพราะว่าเอ่อตอนนี้มันไม่มี มันไม่มีอะไรให้หมีทำแล้วนะ Metal Slug หมีทำไปหมดแล้วจริงๆ ดูดิน้องไก่นี่หมีไม่ได้เข้ามาเล่นมาสามวันแล้ว น้องไก่แบบเหลือๆเลยอะ ไม่ได้เก็บเลยไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ยสามวันแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวหมีก็ลองพยายามหาคอนเทนต์ดูแล้วกันแต่ส่วนใหญ่หมีทำไปหมดแล้วก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเล่นเกม Metal Slug Awakening อย่างมีความสุขนะครับเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรหรืออยากให้หมีเนี่ยทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับประมาณนี้นะ เออถ้าเกิดเจออะไรที่หมียังไม่ทำเดี๋ยวหมีก็จะมาทำเรื่อยๆนะหรือหมีไปเล่นดวลดวลเดือดแล้วอัดมาให้ดูดีไหมแต่ว่าหมีปืนกากนะหมีปีปืนทองแค่อันเดียวเองนะหมีไม่ได้สายเติมเยอะนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรแล้วแหละเกมนี้พูดจริงๆ <laughs> ดูดูน้องไก่ดิ <laughs> อ่ะยังไงก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้มีผู้เล่นที่เล่น Metal Slug ยังเยอะอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าเยอะยังไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะ ก็เอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ ส่วนปืน Awakening Dark Slayer เผื่อใครอยากจะจัดก็อย่างที่หมีบอกนะ งบประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเพชรแดงก็ หกหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น นะ เผื่อใครแบบเอออยากจะ
ยินดีต้อนรับ
จัด Metal Slug เล่นกิ่งยาวๆเลยก็ก็จัดไปได้ครับ รับประกันปืนเดียวเสียวทั้งคืนแน่นอนนะ ปืนมันเทพ ขอละลายก้องไก่หน่อยครับขี้เกียจ <laughs> เรามาถึงจุดที่ว่า <laughs> มันมาถึงจุดที่หมดอะไรตายอยากกับเกมแล้วเหรอเนี่ยเวรกรรมเวรกรรม อ่ะแล้วเจอกันนะครับ